จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
เอาจริงแล้ววันนี้ถล่มหนักทุกภาคตกยาว 5 วันรวด โดยเฉพาะวันที่ 10 ถึง 13 มิถุนายนนี้ ฝนจะเพิ่มขึ้นอีก ปัจจัยจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ประกอบกับร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทย โดยมีอิทธิพลจากหย่อมแอลหรือหย่อมความกดอากาศต่ำนั่นเอง ที่อยู่ทางตอนบนเหนือของประเทศไทยเล็กน้อย ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านโปรดระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก พื้นที่เสี่ยงภัย เฝ้าระวังน้ำป่าน้ำท่วมฉับพลันค่ะ มารับฟังข้อมูลจากอันดับฝนตกหนักอันดับที่ 1 ถึงอันดับที่ 3 ฝนตกหนักสุดในวันนี้จะเป็นจังหวัดท่านอำเภอท่านหรือไม่คลิปนี้มีคำตอบ ต่อจากนี้มาเจาะลึกข้อมูลในช่วง 5 วันนี้กันค่ะสำหรับวันนี้พื้นที่ที่มีฝนตกแช่ตกหนักตกนาน ที่สุดคือภาคตะวันออกโดยเฉพาะใน 6 จังหวัดที่ใกล้ชายฝั่งค่ะ โดยฝนจะตกเบาสลับปานกลางตั้งแต่เช้ายันถึงค่ำเลยทีเดียว ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันตกเบาสลับปานกลางตั้งแต่สายๆจนถึงช่วงค่ำเลยทีเดียวค่ะสำหรับภาคกลางและภาคเหนือฝนจะเริ่มในช่วงบ่าย 3 โมงและสุดท้ายที่ภาคอีสาน ช่วงเย็นจะตกที่ภาคอีสานตอนล่างก่อน และช่วงค่ำๆดึกๆนั้นฝนจะตกในช่วงอีสานตอนบนค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ 13 มิถุนายนค่ะ 10-13 มิถุนายนฝนจะยิ่งหนักขึ้น เพราะตอนนี้โมเดลชี้ชัดฝนจะแรงขึ้นทุกภาค รับรองว่าได้เห็นข่าวน้ำท่วมกันอีกแน่ค่ะ บริเวณที่เคยโดนฝนตกหนักในช่วง 2 วันที่ผ่านมาบอกเลยค่ะว่าอีก 5 วันนับจากนี้จะยิ่งหนักกว่าเดิม จุดที่น้ำท่วมซ้ำซากให้ระวังเป็นพิเศษค่ะถ้าทุกท่านอยากทราบว่าบ้านของท่านฝนตกหนักวันไหน ให้พิมพ์ชื่อหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดมาได้เลย เราจะมีทีมงานดูให้ฟรี 10 ท่านแรกค่ะสำหรับในวันนี้วันที่ 9 มิถุนายน 2568 นี้ ขอเตือนพี่น้องประชาชน 12 อำเภอต่อไปนี้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน และมีอีก 137 อำเภอเลยทีเดียวค่ะ ที่มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง จะมีอำเภอใดบ้างไปติดตามข้อมูลกันค่ะสำหรับในวันนี้วันที่ 9 มิถุนายน 2568 นั้น จะมีฝนตกหนักสุดๆถึง 12 อำเภอค่ะ และมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางอีกหลายอำเภอไปติดตามข้อมูลกันค่ะ อันดับที่ 1 อยู่ที่ภาคเหนือและภาคกลาง ฝนตกหนักในช่วง 5 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่ม ปริมาณน้ำฝนที่วัดได้สูงสุดค่ะ อยู่ที่ 26 มิลลิเมตร จุดตกหนักสุดมี 8 อำเภอดังต่อไปนี้ไล่ตั้งแต่ภาคเหนือ ในจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มี 1 อำเภอที่ตกหนักค่ะ ที่อำเภอโกสัมพีนคร ไปต่อที่จังหวัดพิจิตรมี 4 อำเภอ ได้แก่อำเภอดงเจริญ อำเภอทับเคาะ อำเภอตะพานหิน และอำเภอวังทรายพูน สำหรับฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ ครอบคลุมในจังหวัดอุตรดิตถ์ที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ อำเภอทองแสงขัน อำเภอน้ำปาด อำเภอฟากท่า ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยมีฝนตกในบริเวณอำเภอคีรีมาศ อำเภอกงไกรลาศ อำเภอเมืองสุโขทัย อำเภอสวรรคโลก และอำเภอศรีนคร ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์มีฝนในอำเภอเนินมะปรางค่ะ ไปดูกันต่อที่จังหวัดเพชรบูรณ์มีฝนในอำเภอวิเชียรบุรี อำเภอบึงสามพัน อำเภอหนองไผ่ อำเภอชนแดน อำเภอวังโป่ง ส่วนในจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดพิจิตรถือว่ามีฝนตกครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดกันเลยทีเดียวค่ะ และในเวลาเดียวกันภาคกลางจุดตกหนักที่สุดแรงแต่จังหวัดอุทัยธานี มี1อำเภอค่ะที่อำเภอลานสัก ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์มี2อำเภอที่อำเภอชุมตาบงและอำเภอหนองบัว และมีฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางครอบคลุมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ได้แก่อำเภอผักไห่อำเภอบางบานอำเภอพระนครศรีอยุธยาอำเภอบางไทรอำเภอบางปะอิน ส่วนที่นครปฐมนนทบุรี ปทุมธานี สุพรรณบุรี ชัยนาท อุทัยธานี นครสวรรค์ ถือว่ามีฝนตกครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัด ไปดูกันต่อที่อันดับที่ 2 อยู่ที่ภาคอีสานฝนตกหนักในช่วง 3 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน ปริมาณน้ำฝนที่วัดได้สูงสุดอยู่ที่ 17 มิลลิเมตร จุดตกหนักที่สุดไล่ตั้งแต่จังหวัดขอนแก่นมี 2 อำเภอ ที่อำเภอพลและอำเภอแวงใหญ่ค่ะ ไปดูกันต่อที่จังหวัดสกลนครมีฝนตกหนัก 1 อำเภอที่อำเภอบ้านม่วง และที่จังหวัดเลยมีฝนตกหนัก 1 อำเภอที่อำเภอเชียงคาน ในเวลาเดียวกันมีฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางครอบคลุมในจังหวัดนครราชสีมา ที่อำเภอบัวลายอำเภอประทายอำเภอศรีดาอำเภอโนนแดงอำเภอบัวใหญ่อำเภอบ้านเหลื่อมอำเภอแก้งสนามนาง ส่วนที่จังหวัดชัยภูมิมีฝนในอำเภอเทพสถิตอำเภอซับใหญ่อำเภอจตุรัสอำเภอเนินสง่าอำเภอภักดีชุมพลอำเภอหนองบัวระเวอำเภอบ้านเข้าอำเภอเมืองชัยภูมิอำเภอดอนสวรรค์อำเภอแก่งคอยอำเภอภูเขียวและอำเภอบ้านแท่นค่ะ ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นมีฝนในอำเภอหนองสองห้องอำเภอเปือยน้อยอำเภอบ้านไผ่อำเภอโนนศิลาอำเภอชนบทอำเภอแวงน้อยอำเภอโคกโพชัยอำเภอมัญจาคีรีอำเภอบ้านแฮดส่วนที่จังหวัดมหาสารคามมีฝนในอำเภอกันทรวิชัยอำเภอเมืองมหาสารคามในจังหวัดร้อยเอ็ดมีฝนในอำเภอจังหารอำเภอเชียงขวัญอำเภอโพชัยอำเภอโพนทอง ไปต่อกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์มีฝนในอำเภอคล้องชัยอำเภอกะลำมะไสอำเภอร่องคำอำเภอนามนอำเภอกุฉินารายณ์ส่วนที่จังหวัดเลยมีฝนในอำเภอปากชม ไปดูกันต่อที่จังหวัดหนองบัวลำพูมีฝนในอำเภอสุวรรณคูหาอำเภอนากลางอำเภอศรีบุญเรืองค่ะ ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีมีฝนในอำเภอบ้านผืออำเภอเมืองอุดรธานีอำเภอเพนอำเภอสร้างคอมอำเภอบ้านดุงอำเภอพิบูลรักษ์อำเภอทุ่งฝนอำเภอหนองหานอำเภอประจักษ์ศิลปคม ส่วนที่จังหวัดสกลนครมีฝนในอำเภอคำตากล้าอำเภออากาศอำนวยอำเภอวานรนิวาสอำเภอเจริญศิลป์อำเภอสว่างแดนดินอำเภอสองดาวอำเภอวาริชภูมิอำเภอพังโคนอำเภอพนานิคมส่วนที่จังหวัดนครพนมมีฝนในอำเภอนาวาอำเภอศรีสงครามอำเภอนาถม และอำเภอบ้านแพงค่ะ ไปดูกันต่อที่จังหวัดบึงกาฬมีฝนในอำเภอปากคาดอำเภอโซ่พิสัยอำเภอพรเจริญ และอำเภอศรีวิไลไปดูกันต่อที่อันดับที่ 3 อยู่ที่ภาคตะวันออกและภาคตะวันตก มีฝนตกในช่วงเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่าย3โมง ปริมาณน้ำฝนที่วัดได้สูงสุดอยู่ที่ 12 มิลลิเมตร เริ่มมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ครอบคลุมในจังหวัดตราดได้แก่อำเภอเขาสมิงอำเภอบ่อไร่อำเภอเมืองตราดอำเภอเกาะกูดอำเภอเกาะช้างค่ะ ส่วนที่จังหวัดจันทบุรีมีฝนในอำเภอขลุงอำเภอมะขามอำเภอแหลมสิงห์อำเภอเมืองจันทบุรีอำเภอท่าใหม่อำเภอนายายอามอำเภอเขาคิชกูฏอำเภอแก่งหางแมว ไปดูกันต่อที่จังหวัดระยองมีฝนในอำเภอเขาชะเมาอำเภอแกลง ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเทรามีฝนในอำเภอสนามชัยเขตค่ะ ไปดูกันต่อที่จังหวัดปราจีนบุรีมีฝนในอำเภอกบินบุรีอำเภอประจันตคามอำเภอนาดีค่ะ ส่วนจังหวัดสระแก้วมีฝนในอำเภอคลองหาดอำเภออรัญประเทศ และในเวลาเดียวกันไปดูต่อที่ภาคตะวันตก มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเช่นกันค่ะ ในจังหวัดกาญจนบุรีที่อำเภอสังขละบุรีอำเภอทองผาภูมิอำเภอด่านมะขามเตี้ยอำเภอท่าม่วงอำเภอท่ามะกา ไปดูกันต่อที่จังหวัดราชบุรีค่ะมีฝนในอำเภอปากท่ออำเภอวัดเพลงอำเภอดำเนินสะดวกอำเภอบ้านโป่งส่วนที่จังหวัดเพชรบุรีมีฝนที่อำเภอเขาย้อยอำเภอเมืองเพชรบุรีอำเภอบ้านลาดอำเภอท่ายางอำเภอชะอำในเวลาเดียวกันภาคอีสานค่ะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางในจังหวัดนครราชสีมาค่ะอำเภอปักธงชัยอำเภอสูงเนินอำเภอเมืองนครราชสีมานั่นเองค่ะส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์มีฝนในอำเภอปะขาวอำเภอละหานทรายและอำเภอโนนดินแดงไปดูกันต่อค่ะวันที่ 10 มิถุนายน 2568 นี้นะคะเริ่มแล้วนะคะสำหรับร่องมรสุมจะพาดผ่านวันที่ 10 ถึง 13 ค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวค่ะวันที่ 10 มิถุนายนนี้ช่วงหนักที่สุดจะเป็นช่วง1ทุ่มค่ะมีฝนตกครอบคลุมในภาคตะวันออกซึ่งจะมีฝนตกครอบคลุมในจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดปราจีนบุรีเลยทีเดียวค่ะไปดูกันต่อที่จังหวัดชลบุรีมีฝนตกหนักที่อำเภอพนัสนิคมอำเภอเกาะจานอำเภอบ่อทองและที่จังหวัดระยองมีฝนตกหนักที่อำเภอวังจันทร์อำเภอเขาชะเมาอำเภอแก่งหางแมวอำเภอเขาคิชกูฏอำเภอนายายอามอำเภอท่าใหม่สำหรับภาคกลางมีฝนตกหนักครอบคลุมอยู่หลายจังหวัดเลยทีเดียวค่ะได้แก่จังหวัดนนทบุรีปทุมธานีนครนายกพระนครศรีอยุธยาสระบุรีอ่างทองสุพรรณบุรีสิงห์บุรีและลพบุรีนั่นเองในส่วนของจังหวัดนครสวรรค์มีฝนตกหนักค่ะที่อำเภอชุมแสงอำเภอหนองบัวอำเภอท่าตะโกและอำเภอไผ่สาลีไปดูกันต่อที่ภาคอีสานค่ะมีฝนตกหนักในจังหวัดบุรีรัมย์ในอำเภอเมืองบุรีรัมย์อำเภอชำนิอำเภอกระสังอำเภอพระพาชัยอำเภอประโคนชัยอำเภอนาโพและอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ค่ะส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอบัวลายและอำเภอประทายไปดูกันต่อที่จังหวัดขอนแก่นมีฝนตกหนักที่อำเภอภูผาม่านอำเภอสีชมพูอำเภอชุมแพอำเภอมัญจาคีรีอำเภอบ้านไผ่อำเภอโคกโพชัยอำเภอชนบทอำเภอโนนศิลาอำเภอปรวยน้อยอำเภอหนองสองห้องอำเภอแวงใหญ่อำเภอแวงน้อยไปดูกันต่อที่จังหวัดชัยภูมิมีฝนตกหนักที่อำเภอภักดีชุมพลอำเภอหนองบัวระเวอำเภอเทพสถิตอำเภอคอนสวรรค์อำเภอหนองบัวแดงอำเภอเกษตรสมบูรณ์และในภาคเหนือมีฝนตกหนักค่ะในจังหวัดพิจิตรค่ะได้แก่อำเภอสามงามอำเภอโพประทับช้างอำเภอบึงนารางอำเภอตะพานหินอำเภอโพทะเลอำเภอบางมูลนากอำเภอดงเจริญส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรมีฝนตกหนักในอำเภอโกสัมพีนครอำเภอเมืองกำแพงเพชรอำเภอไทรงามอำเภอสะทองวัฒนาอำเภอบึงสามัคคีอำเภอคลองขลุงและที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะมีฝนตกหนักในอำเภอหนองไผ่อำเภอบึงสามพันอำเภอวิเชียรบุรีและอำเภอศรีเทพสำหรับพื้นที่อื่นที่เป็นสีฟ้าก็มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะและไปดูกันต่อวันที่ 11 มิถุนายน 2568 ช่วงตกหนักที่สุดจะเป็นช่วง 1 ทุ่มนั่นเองจะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางแต่จะมีจุดที่ตกหนักที่สุดเป็นพิเศษค่ะแรงแต่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางและภาคเหนือเริ่มที่ภาคอีสานตกหนักครอบคลุมถือว่าทั่วทั้งจังหวัดบุรีรัมย์เลยทีเดียวค่ะต่อมาไปดูที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอวังน้ำเขียวอำเภอคอนบุรีอำเภอเสริงสางอำเภอปักธงชัยอำเภอหนองบุญมากอำเภอโชคชัยอำเภอเมืองนครราชสีมาอำเภอขามทะเลสออำเภอจักราชอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอห้วยแถลงอำเภอพิมายอำเภอชุมพวงอำเภอโนนสูงอำเภอโนนไทยอำเภอขามสแกแสงส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอพนมดงรักอำเภอเมืองสุรินทร์อำเภอศรีขอรภูมิอำเภอเข้าศรีนรินทร์อำเภอจอมพระอำเภอสนมอำเภอสำโรงทาบอำเภอโนนนารายอำเภอรัตนบุรีอำเภอท่าตูมอำเภอชุมพลบุรี และไปต่อที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอปางกู่อำเภอห้วยทับทันอำเภออุทุมพรพิสัยอำเภอเมืองจันทร์อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณอำเภอบึงบูรอำเภอราศีสายอำเภอศรีลาลาดอำเภอกันทรลักษณ์และอำเภอเบญจลักษ์ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอปทุมรัฐอำเภอเกษตรวิสัยอำเภอสุวรรณภูมิอำเภอเมืองสวงอำเภอพนมไพรอำเภอหนองฮีอำเภอโพนทรายและที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอเขื่องในอำเภอวารินชำราบอำเภอนาเยียอำเภอสำโรงอำเภอเดชอุดมอำเภอทุ่งศรีอุดมส่วนที่จังหวัดมหาสารคามค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยอำเภอยางศรีสุราษฎร์อำเภอนาดูนอำเภอนาเชือกอำเภอวาปีปทุมอำเภอบรบือและในจังหวัดขอนแก่นมีฝนตกหนักที่อำเภอภูผาม่านอำเภอสีชมพูอำเภอชุมแพอำเภอบ้านไผ่อำเภอโนนศิลาอำเภอเปือยน้อยส่วนที่จังหวัดชัยภูมิค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอคอนสวรรค์อำเภอแก่งเคราะห์อำเภอเมืองชัยภูมิต่อมาที่ภาคตะวันออกค่ะมีฝนตกหนักในจังหวัดปราจีนบุรีและตั้งแต่อำเภอประจันตคามอำเภอนาดีอำเภอกบินบุรีและที่จังหวัดสระแก้วค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองสระแก้วสำหรับภาคกลางมีฝนตกหนักทั่วทั้งจังหวัด ครอบคลุมในจังหวัดปทุมธานีทั้งจังหวัดเลยนะคะนครนายกด้วยพระนครศรีอยุธยาสระบุรีอ่างทองสิงห์บุรีลพบุรีสำหรับที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอก้าวเลี้ยวอำเภอเมืองนครสวรรค์อำเภอชุมแสงอำเภอท่าตะโกอำเภอไผ่สาลีค่ะไปดูที่ภาคเหนือกันต่อค่ะในจังหวัดเพชรบูรณ์มีฝนตกหนักที่อำเภอบึงสามพันอำเภอวิเชียรบุรีและอำเภอศรีเทพส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอลานกระบืออำเภอไทรงามอำเภอสายทองวัฒนาอำเภอบึงสามัคคีไปดูกันต่อที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอพรหมพิรามอำเภอเมืองพิษณุโลกอำเภอวังทองอำเภอบางกระทุ่มและอำเภอบางระกำค่ะส่วนจังหวัดตากค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอแม่สอดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดลำพูนค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอแม่ทาอำเภอป่าซางอำเภอบ้านโฮ่งส่วนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอขุนยวมและในจังหวัดเชียงใหม่มีฝนตกหนักที่อำเภอเวียงแหงอำเภอเชียงดาวอำเภอเสมิงอำเภอแม่ริมและอำเภอจอมทองค่ะสำหรับท่านใดชื่นชอบคลิปของเราฝากทุกท่านกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของเรานั่นเองสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วอย่าลืมติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าอัปเดตทันเหตุการณ์ที่
จุดจูพยากรณ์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 